สวัสดีครับ
จ้างวดนี้
คือเรา เอ๊ะ
งวดนี้เป็นจังไดมั่นใจบ่ฟันโค้งสุดท้ายเฮาอ่ะ
ว้าย จะเอาแบบไหนล่ะจะจะเอาแบบนั่งไห้หรือจะเอาแบบลุกขึ้นฟ้อน
ฟ้อนแล้วเนาะงวดว่างหันก็ยังฟันแขนแขนโค้งสุดท้ายก็ฟ้อนตัวงวดนี้ก็ฟันแขนแขนหลุดตัว
ดีโอ้คัน
จ้า
คันคันมักฟ้อนก็เอา นี่แหละอันของที่จะให้ไม่เนี่ย แล้วก็มาย่ำมาย่ำมันเก่าให้อีก
อืม ค่ะ
อีกเก่า
อืมจ้าฝันหยังบ่ทั้งนั้น
ฝันบ่
จ้า
เละฝันอยู่ว่าพื้นฝันเนาะฝันอยู่แต่ฝันบ่ชัดปานใด
อืมแต่ว่าก็ถือว่าฝันดี
ซื้อเอาอยู่บ่ฝันน่ะเลขฝัน
เอ้าฝันได้โตได้ตนเลยติจ้า
ก็ ครึ่งครึ่งแล้ว ครึ่งครึ่ง
<laughs> แดงจึงครึ่ง ค่ะเอากันสั่น ค่ะค่ะเอาคือกันเลขเลขความฝันก็เอาแต่ว่าเฮามาโค้งสุดท้ายก่อนว่าอ่าโค้งสุดท้ายนี่สิฟันให้จังใดจังจังซี่น่ะจ้ะเม็ดเดียวหรือว่าสิจังใดจังซี่ค่ะ
เออ เม็ดเดียวแต่ให้กลับเอาก็ซ้ำบ่เม็ดเดียวละซ้ำ ซ้ำสองเม็ดละเพราะว่ากลับพร้อม
อืมให้กลับพร้อม
เพราะว่า เออเพราะว่าเพราะว่าเลขกันมัน มันเขามันสามารถที่จะพลิกได้หน้ามือหลังมือเป็นได้ก็ต้อง
อืม
กลับกลับเลขพร้อม
โอ้ค่ะกลับไปกลับมานำเด้อบ่แม่นว่าปักหลักให้เนาะ
นั่นแหละ งวดประจำ
อืม
โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่ สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด
จ้า
เอาอันไหนก่อนอันฟันก่อนไอ้นอนฝันก่อนบ่หรือจะเอาอัน
ค่ะ เอาอันสูตรหวยก่อนก็ได้ค่ะฟันโค้งสุดท้ายไปเลยสูตรหวยเฮานี่
สูตรหวยบ่
จ้า
สูตรหวยก็ย้ำสูตรหวยย้ำเลขเก้าเลขเก้าที่ไอ้คลิปแรก ก็คือ
อืม
ที่เก้าห้า อันนี้เลขสูตร
จ้า
เอ่อย้ำเลขตัวนั่นแหละตัวคลิปแรก
สี่เก้าห้านี่ฟันให้ย้ำให้เม็ดเดียวเลยเป็นบ่
ครับแล้วก็ตัดตัดพร้อม
อ๋อบนนี่ฟันให้สี่เก้าห้าให้ตัดเลนเอาคล้ายๆว่าสี่เก้าเก้าสี่เก้าห้าห้าเก้าสี่ห้าห้าสี่แม่นจังซี่บ่จ้า
อันนั้น เพราะว่า เออ เพราะว่าคลิปแรกไม่ได้เน้นคลิปแรกไปเน้นเอาตัวตัวแรก
ค่ะ
ตัวที่สองไม่ได้เน้น
จ้า
ครับอันนั้นละ ก็คือไปย้ำมาคลิปแรก
ค่ะ จ้า
เลขอันเลขคำนวณ
ค่ะ
แล้วบัดนี้บัดนี้เลขฝันบ่บัดนี้
อ่าเลขล่างนี่จ้า
โอ้ล่างบ่
ค่ะ
ล่างนี่ <laughs> ล่างนี่ได้ฟ้อนแท้
โอ้ มั่นใจคัก
ล่างได้ฟ้อนแท้บ่ได้นั่งไห้เนี่ย
ค่ะ
<laughs> คันว่า <laughs> คันว่าสาววันหน้า บ่มักกันได้นั่งไห้แท้
ค่ะ
ศูนย์เก้าตัวเดียวคูโล
อุ้ยมันสิออกแต่โตเก่าแท้ล่ะศูนย์เก้าโตเดียวโคโล
เลขเก้ามันจะเฮ็ดให้คนเฮ็ดให้คนไอ้ห้องกันแซวตะ
อืม
จะห้องโอ้มาได้ยังไงอยู่นั่นแหละเลขเก้าจะมาอย่างนั้น
จ้า ศูนย์เก้าเก้าศูนย์กลับไว้นะแม่นบ่จ้า
กลับกลับพร้อมเพราะว่ามันบ่บ่บ่ไว้ใจถึงให้กลับ
อืม อืม ค่ะ โอ้ย
ศูนย์นี่
มันก็สิออกแต่ตัวเก่า
ศูนย์นี่มา มาคักคักศูนย์เนี่ยคันคันซื้อเลขงวดนี้คันบ่มีบ่มีศูนย์ติดนี่ได้นั่งให้เนี่ย
อืม มันสิกอดมากับบักศูนย์เก้าเก้าศูนย์แม่นบ่จ้า
เลขเก้ายังว่าเลขเก้ามันจะซับขาหลอก
โอ้ย
มันจะเฮ็ดหลอก
ออก
คนซื้อหลอกเล่น
อืม ออกแต่ตัวเก่าคัก
เลขเก้า ตัวเก้าตัวเก้าสิมาอีก
อืม เลขตัวเก่าเด้อว่าติ
นั่นแล้ว
อื
แล้วก็
ม
ไอ้ไอ้คลิปแรกก็ตัวเก้านะคลิปแรกอ่ะตัวที่ให้ก็เน้นสุดเจ็ดคลิปแรก
จ้า ค่ะ แต่ว่าอันนี้
แต่อันนี้ โค้งสุดท้ายนี่โค้งสุดท้ายนี่เน้นศูนย์เก้า
จ้า อืม ค่ะ ผู้ผู้ทุนน้อยก็เล่นเล่นศูนย์เก้าเก้าศูนย์ไปเลยเวตีเอาเลยวัดดวง
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่กลับไปกลับมาแค่นั้นล่ะ
จ้า ค่ะ
วิ่งศูนย์
จ้า
ครับวิ่งศูนย์คือเราวิ่งศูนย์คือกันจากคลิปแรกแหละวิ่งศูนย์
จ้า ข้างบนวิ่งหยังจ้า
ครับ อ่าบัดนี้ไอ้เลขเลขฝันบ่บัดนี้
จ้า
เลขฝันก็เอาสองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสามฝันได้แดงจึ้งครึ่งได้บ่จ้า
แดงจึงครึ่งเลยแต่หากแดงแต่หากคนละมืออีก
อืม อืม
อีกมือมือที่บ่แดงมือที่บ่แดงน่ะคือหนึ่งสองเจ็ดอันนั้นบ่แดง
อ
คนืละมือ
ม จ้า
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเนี่ยนี่บ่แดงอันนี้ออกสีดำ
อันนี้เลขฝันเนาะ
แต่อันจึงเอ่อไอ้จึงครึ่งนี่มันไอ้สองเจ็ดสาม
อืม ค่ะ มักบ่ละจ้าเลขฝันน่ะ
จึงครึ่งนี่ จึงครึ่งนี่จึงครึ่งนี่ฝันว่าหลงป่าเออขณะอยู่ในกรุงเทพจังหวัดว่าหลงป่า
จ้า
เออหลงป่าย่างเข้าไปในป่าเนี่ยแหละไปกับจักเย็นนี่แหละสิกลับกรุงเทพถึงเนาะบัดนี้หลงป่าจักป่ามันอยู่ไสเนาะบัดนี้
ค่ะ
ก็ไปเออย่างก็ไปนั่งไปนอนอยู่ขอนไม้แงนขึ้นเทิงฟ้าโอ้คือคักแต่เต็มเต็มเต็มตาเลย
อืม
อ่ะ
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้คือฝันต่างหากคืนหนึ่งต่างหากนะและอีอีฝันอีขึ้นขึ้นอื่นก็อันนี้ฝันเป็นล่างๆเพราะสัตว์ดอกอันเนี้ย
จ้า จ้า อันหนึ่งสองเจ็ดดีบ่ชัด
อันนี้ หนึ่งเออหนึ่งสองเจ็ดอันนี้อันนี้เป็นล่างๆซื่อๆเพราะสัตว์
จ้า อื
ก็
ม
ก็เลขเลขบนก็ ตัวเก่าเนี่ยคือเก่าเนี่ยเลขบนก็ได้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวจะมาเข้าใจว่าใดเลขฝันอันใดเลขเนี่ย
ค่ะ
เลขฝันก็เลขฝันก็มีอยู่สองหาง
จ้าสองเจ็ดสามกับหนึ่งสองเจ็ด
ของเงินก็เงินก็ไม่ย่ำเลขเก่า ครับ ของเงินก็ไม่เลขเลขที่ให้แล้ว
จ้า
บัดนี้ไม่ให้ย่ำ
โค้งสุดท้ายเฮานี่บนนี่มีสี่เก้าห้าเนาะข้างล่างนี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์แล้วก็เลขฝันก็คือสองเจ็ดสามแล้วก็หนึ่งสองเจ็ดเนาะจ้า
ครับ
อันนี้คือโค้งสุดท้ายที่ทางเซียนอ่าให้มาแต่ว่าสี่เก้าห้านี่ให้ตัดเลนน้ำแน่คือสี่เก้าเก้าห้าแล้วก็สี่ห้าเนาะ
ครับเอาบัดนี้เลขล่างไปเด็
จ้า เลขล่างศูนย์เก้าเก้าศูนย์จ้าสำหรับโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเลขศูนย์เก้าเก้าศูนย์
จ้า แล้วก็เลขความฝันที่ฝันได้ตัวแดงๆจึ้งขึ้นก็คือสองเจ็ดสามแล้วก็ตัวที่บ่ค่อยชัดขึ้นที่สองต่อมาก็คือหนึ่งสองเจ็ดเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อจ้ะก็มีประมาณนี้สำหรับตัวโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็ ก็บ่มีหยังก็
จ้า
ให้สาวบ้านนาได้ฟ้อนได้เด้อ บ่แม่นได้ยินข่าวแต่นางไห้บ่เอาเด้
ค่ะกสิอัดศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่ละเม็ดเดียวหมานกับหมานโลด
คันปลาตัวนี้ทิ่มบ่ได้บ่ได้ฟ้อนได้ได้ไห้นี่บัดนี้คันปลาตัวนี้
ค่ะ จ้า ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ให้เช่นกัน
ก็ ได้เสื้อก็เอาจัดรถคันบ่เสื้อก็ผ่านไปเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เช่นกันค่ะเฮงๆปังๆวันนี้ให้ได้จับเงินล้านเด้อ
โอเคครับ ครับ
ค่ะหวัดดีจ้าจ้า
ได้แท้ ได้แท้
ค่ะหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ